สวัสดีครับ Acsp Bike Club ของเราวันนี้นะครับ เรามารวมตัวกันปั่นที่ Sky lane นะครับ ซึ่งเป็นสนามที่อยู่แถวสนามบินสุวรรณภูมินะครับ เราจะปั่นกันทุกวันเสาร์นะครับ หลังจากที่เราหยุดปั่นมาเนื่องจากว่าช่วงห้ามปั่นช่วงโควิดนะครับ ห้ามรวมกลุ่มใดๆทั้งสิ้น เราก็เลย ไม่ได้ปั่นกันนะครับ ก็มารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราตั้งใจแล้วว่าเราจะปั่นกันทุกวันเสาร์นะครับ ประมาณ 17 นาฬิกานะครับ วันนี้นะครับก็มีสมาชิกมาร่วมปั่นกันก็เกือบประมาณ 20 คนนะครับ average ของการปั่นของเราก็จะอยู่ที่ 27 ถึง 29 มาไม่เกิน 30 นะครับ เพราะว่ามาปั่นเคาะสนิมกันก่อนนะครับ สมาชิกของเราก็จะมีทั้งนักเรียนผู้ปกครองและคุณครูนะครับ ร่วมกัน ปั่นกันนะครับ โดยรอบแรกนะครับก็จะมีผู้ลากหรือผู้บังลมให้กับเรานะครับ ก็จะเป็นพี่ม.3 ก่อนนะครับ แล้วส่วนรอบที่2นะครับน้องๆม.2 ก็ช่วยกัน ลากนะครับ ช่วยกันปั่นนะครับก็บังลมกันไปนะครับ ก็มีความสนุกสนานนะครับ แล้วก็ ปั่นไปได้ด้วยดีนะครับ ครบรอบทุกคนนะครับ
เป็นไงบ้างไล่10 กว่าโลเอง <laughs> เหนื่อยมาก แต่ยังไล่มาเป็นไง เจอเพื่อนแล้วครับนี่
ก็กำลังจะเริ่มรอบที่2นะครับ ให้เด็กนักเรียนที่ปั่นรอบแรกนะครับ กลับไปเติมน้ำก่อนนะครับ แล้วก็เข้ามารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เตรียมตัวปั่นต่อไปนะครับ นี่เป็นบรรยากาศต่างๆนะครับ ก็มีทั้งผู้ปกครองมาด้วยนะครับทางนี้นะครับ ใครสนใจนะครับที่จะมาร่วมปั่นกับพวกเรานะครับ ก็มาได้นะครับ นี่ครับปั่นเสร็จแล้วก็เก็บภาพนิดหน่อยนะครับเพื่อเป็น บันทึกความทรงจำต่างๆนะครับของ คลับของเราครับ สวัสดีครับ